สวัสดีครับ ทุกท่าน นายพลดูเลย Everyone my friend นายพล Channel นะครับก็มาพบกันวันที่ 6 พฤษภาคม 2562 ตรงกับวันวิสาขบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับเป็นวันพระใหญ่นะครับวันนี้ ก็ ปกติจะมีการเวียนเทียน ทำกิจกรรมประเพณี ทางศาสนาของพุทธศาสนานะครับวันนี้ ที่วัดให้งดเว้นนะครับงดเว้นเวียนเทียนนะครับ เพราะว่า ติดปัญหาเรื่องโควิด -19 อยู่นะครับก็ต้องงด ก็ทำบุญตักบาตรอยู่แถวบ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นายพลดูเลยนะครับตลอดมาทุกคลิปนะครับ ก็จะนำ สิ่งดีๆมาฝากทุกท่านเพื่อไป ปรับปรุงพัฒนา การทำช่อง YouTube นะครับ หรือเพื่อต่อยอด ในการทำช่อง YouTube ของทุกท่านนะครับก็ท่านได้ทราบแล้ว ก็ผ่านนะครับก็อยากให้ทุกท่าน ผ่านกฎ YouTube ไปเป็นยูทูบเบอร์ สายขาวนะครับ ไปด้วยกันทุกช่องนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับค่อยๆไป ไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆมีโอกาสสะดวกก็ลงคลิป หรือไม่ก็ไลฟ์สดก็ว่ากันไปนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ผ่านกฎ YouTube นะครับมีหนังขายยาเข้าไปขายยาในช่องท่านแล้วนะครับเห็นหลายท่านนะครับก็ขอแสดงความยินดี ช่องใหม่ๆที่เพิ่งผ่านกฎนะครับอย่างลุงเนตรนะครับขออนุญาตเอ่ยนาม ลุงเนตรทอดแห ครับ ท่านก็ผ่านกฎเรียบร้อยแล้วก็ ขออวยพรให้คลิปปังๆนะครับทุกท่านทุกช่องนะครับ มีหนังขายยาเข้าทุกช่องนะครับ สำหรับท่านที่สายเขียวสายดำ นะครับสายไปแล้วก็แวะมาฟัง YouTube ช่องสายขาวแบบผมนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับท่านที่จะกลับใจมาเป็นสายขาวนะครับ หลังจากเป็นสายดำ สายเขียวมานานนะครับก็ลอง พิจารณานะครับ ก็ ทุกท่านนะครับทุกอย่างย่อมเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับ โลกโลกาภิวัตน์ยุคสมัยนี้ไปไวมาไวนะครับ ดังไวก็ดับไวนะครับ ก็เสียงดังนิดหน่อยเอารถขยะมาเก็บขยะพอดีนะครับ กรุงเทพมหานครอากาศร้อนมากครับ อาทิตย์นี้ อยู่บ้านที่ถอดเสื้อทั้งวันครับ มันร้อนอาบน้ำทั้งวันฮะอากาศมันร้อนนะครับก็กลัวตัวเองไม่สบายเหมือนกันเพราะว่ามันร้อน แดดแจ่มลมไม่มี อบอ้าวนะครับ บ้านในกรุงเทพก็เป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีต้นไม้นะครับ บ้านก็เนื้อที่ เล็กๆนะครับ เดินลงมาก็เป็นหน้าบ้านแล้วเข้าไปก็ร้อน ถ้าร้อนก็อาบน้ำนะครับวิธีแก้นะครับเปิดแอร์ก็ไม่ไหวนะครับ ถ้าจะไลฟ์สดก็ต้องเปิดแอร์ไลฟ์สดนะครับเพราะว่ามันร้อนนะฮะ ก็จะนำ เรื่องเล่าสิ่งดีๆเกี่ยวกับ YouTube นะครับมาฝากท่านต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ครับ คลิปที่แล้วก็คือเกี่ยวกับการเพิ่มเพื่อนนะครับผม ก็จะให้มาชมว่า เพื่อนเข้ามาตามผมจริงไหมนะครับตามที่ผมบอกนะครับงวดที่แล้ว คลิปที่แล้วนะครับ EP ที่31นะครับEP ก็ แปลมาจากตอนนะครับตอนที่1ที่2อะไรอย่างนี้นะครับ ครั้งแรกผมก็ไม่รู้เลยเขาเขียน EP มันคืออะไรว่า EP 1 EP 2นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็คือตอนนะครับเรื่องที่1ตอนที่1ตอนที่2ตอนที่32อะไรอย่างนี้นะครับก็คือ EP นะครับก็ตามกระแสเขานะครับ ก็ถ้าเราจะเขียนเป็นไทยก็ตอนที่32นะครับถ้าเป็นคลิปนี้คลิปผมนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เขียนว่า EP เป็นตัวย่อนะครับ ก็นำมาฝากทุกท่านนะครับ ก็มาดูต่อนะครับว่าที่ผมบอกว่าไปเพิ่มเพื่อนนะครับ ไปดูคลิปเพื่อน หลายๆคลิปนะครับสัก3คลิป เพื่อนในช่องนั้นก็จะมาตามเราจริงไหมนะครับก็มาตามดูเข้าไปที่กล่องจดหมายนะครับ มาตามดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับกล่องจดหมายก็จะเป็น ช่องพี่ๆที่อัปโหลดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะไปแสดงที่กล่องจดหมายนะครับ ต้องเข้ามาที่ YouTube ก่อนนะครับแล้วก็เข้าที่กล่องจดหมายนะครับเนี่ยครับ ก็จะมาดูว่า ใครลงคลิปมั่งนะครับคลิปเราใครมาดูมั่ง นี่ครับคือช่องผมนายพลซาวนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับ ครับคราวที่แล้ว ผมก็บอกว่า ให้ไปดูคลิปเพื่อนๆ 2-3 นาที จะให้ดีดูให้จบนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์ไว้อย่าเพิ่งกดติดตามนะครับปรากฏว่านี่ครับ น้องเข้ามาแล้วครับ นี่ครับคุณกาญจนานะครับ ที่ผมบอกคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ น้องเขาก็มาคอมเมนต์แล้วนะครับ ผมก็จะคอมเมนต์ตอบนะครับ ส่วนมากเราเวลาเราตอบคอมเมนต์เราก็จะกดหัวใจให้นะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ตอบ น้องเข้าไปว่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อย่าไปตอบว่าบวกไลค์บวก sub นะครับ ขนาดคลิปที่แล้ว <laughs> มีน้องๆช่องใหม่เข้ามาติดตามผม8คน ปรากฏว่าเป็นสแปม4คนนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิป EP ที่ 31 นะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็มีคนมาเพิ่มเพื่อนผม8คนนะครับ ก็เป็นสแปม4ท่านนะครับ ผมก็ดูว่าเจตนาดี ผมก็อนุมัติไปนะครับ ไม่ลบนะครับ ผมก็อนุมัติน้องเข้าไปนะครับ เพราะว่าเจตนาดี นะครับ ส่วนมากก็เป็นน้องๆช่องใหม่นะครับ คือทำ YouTube ทำง่ายนะครับ แต่ว่ากฎระเบียบน้องๆเขาอาจจะไม่ทราบ ผมก็ อนุโลมให้นะครับ นี่ครับ คนที่ผมกดให้ดูเป็นตัวอย่างคราวที่แล้วคุณกาญจนานะครับ ก็มาเป็นเพื่อนผมในช่องนายพลซาวด้วยนะครับ ครับเนี่ยครับมาแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ โควิด งานเครื่องเสียง คง ลูกค้าลดลงพี่พลก็ร้องลง YouTube เลยค่ะ ร้องไม่ได้ครับ <laughs> ไม่อยาก cover ครับ ให้น้องๆเกิดมั่งนะครับ <laughs> ลุงอายุมากแล้วไม่ร้องดีกว่านะครับ ครับก็จะพบกับคุณกาญจนานี่ครับ ที่ผมฝาก กดไลค์ ดูคลิปแล้วก็กดไลค์ไว้นะครับ น้องก็มาติดตามผมผมก็ต้องติดตามคืนนะครับ ตามมารยาทนะครับ ก็ดูช่องจำได้ไหมครับนี่ครับ คือคลิปน้องเขาที่ผมดูไปแล้วนะครับ เน็ตหมุนซะแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็ดูคลิปอื่นเพราะว่า เราดูไป เยอะแล้วนะครับ ดูไปหลายเที่ยวเราก็เข้าไปดูคลิป อันเรื่องอื่นนะครับ เพราะว่าผมดูหมดแล้วนะครับก็ไปดูคลิปที่ ไม่ได้ดูนะครับ เน็ตหมุนนะครับครับนี่ครับ นี่ครับคลิปที่ผมยังไม่ได้ดูนะครับ เราก็ต้องไปดูคลิปกลับให้เขานะครับ ไม่ใช่ว่า พอเขามาเป็นเพื่อนเราเสร็จปุ๊บก็ ไปคอมเมนต์อย่างเดียวขอบคุณค่ะนะครับ อย่างเดียว ไม่ใช่นะครับ เราต้องไปกลับไปดูคลิป เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่ดูต่อไปก็ไม่มีคนไปดูท่านนะครับ ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ใช่ช่องใหญ่ ช่องอดีตนักร้องตลกดาราต่างๆ ที่มีคนนิยมชมชอบมาก่อน มี FC เยอะๆคนรู้จักทั่วประเทศทั่วโลกอย่างนี้ครับ เราเป็นแค่ช่องบุคคลธรรมดา คนที่จะมาดูเรา 90% ก็เป็นเพื่อนๆเราแล้วก็คนทำช่อง YouTube เนี่ยครับ ฉะนั้นน้องๆทุกท่านทุกช่องนะครับ ก็กลับไปดู นะครับ ช่อง พี่ๆที่เขามาดูเราไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่า พอเขามาดูปุ๊บคอมเมนต์อย่างเดียวว่าขอบคุณค่ะ กำลังใจขอบคุณค่ะที่แวะมาขอบคุณนะคะ แค่เนี้ย แล้วก็หายไปเลยนะครับ ถ้าทำอย่างนั้นท่านก็จะ ไม่ได้รับ การต้อนรับจากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านก็จะมี800 ซับก็800อยู่งั้นครับก็จะขึ้น801 ซับก็รอเป็นเดือนนะครับ จะไม่มีใครไปชมท่านนะครับ ก็ฝากให้น้องๆเป็นแนวคิดนะครับ ครับผมดูได้พอสมควรแล้วประมาณ 1-2 นาทีนะครับ ผมจะไม่ดูจบนะครับขออนุญาตครับผมก็ กด ส่วนมากจะกดคอมเมนต์ก่อนนะครับค่อยไปกดไลค์นะครับ ครับก็ เราก็พิมพ์อะไรไปก็ได้สวยงาม สวยงามครับ ให้พิมพ์ในเนื้อหาของคลิปนะครับ อย่าไปพิมพ์ว่ากดไลค์บวก กดติดตามให้แล้วครับ นะครับอย่าลืมมาติดตามช่องผมนะครับอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ เพราะมันจะเป็นสแปมนะครับ สแปมก็คือ มันจะย้ายไปอยู่ YouTube Studio หลังบ้าน บางทีพี่ๆเขาหมั่นไส้เขาก็ไปลบนะครับเราก็อดเป็นเพื่อนกันนะครับ เราต้องพิมพ์ว่าสวยงามครับ ดอกไม้สวยงามสวยงามมากพิมพ์ในเนื้อหาของคลิปนะครับ ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับนี่ตกลงก็มาตามผมแล้วนะครับเราก็ต้องตามกลับไปนะครับ ครับนี่ครับคือช่องคุณกาญจนาวดี ที่ผมตามเขานะครับ นี่ครับเวลาจะดูเขาเนี่ย เราไปดูช่องปุ๊บนะครับ ทุกท่านเคยอ่านไหมครับ เคยอ่านคอมเมนต์เคยอ่าน ดูเพื่อนๆไหมว่า เพื่อนๆมาดูช่องเรา มาดูเรื่องอะไรมั่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะเอาแนวคิด อีกเรื่องหนึ่งมาฝากครับก็คือเกี่ยวกับ ท่านใดทราบแล้วก็ต้องขอโทษนะครับ ท่านใดไม่ทราบก็ ฟัง นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ คุยอยู่นี่เหงื่อแตกนะครับร้อนมากนะครับ นี่คือช่องผมนะครับกดผิด ครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ เพลงนะครับ เพลงที่จะนำมาใช้ ในคลิปเรานะครับขอให้ทุกท่านใช้เพลงที่ถูกต้องถูกกฎ YouTube นะครับ ก็ง่ายๆเลย เข้าไปที่ ถ้าท่านยังไม่เคยทำก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เพลงฟรีจาก YouTube นะครับ ครับเข้าไปแล้วก็ ไปค้นหานะครับ ก็พิมพ์คำว่า YouTube Library นะครับเดี๋ยวนะครับผมลองดูก่อน ครับ YouTube Library Music Studio นะครับ ครับ ก็จะมีเพลงฟรีให้เรานะครับ พิมพ์ใหม่ก็ได้ครับ นี่ครับ ครับเข้าไปที่ไปพิมพ์คำว่า youtube .com/audio เนี่ยนะครับ audio library /music นะครับ ก็ท่านก็จะพบกับเพลงฟรีนะครับ เพลงฟรีของ YouTube ก็ของผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ แล้วเข้าไปกดเลย นะครับ ก็จะเจอคลังเพลงนะครับ เต็มไปหมดเลยนี่ครับ คือเพลงฟรี นะครับ เราชอบแนวไหนส่วนมากก็จะเป็น เพลงจาก YouTube ที่เขาจัดให้นะครับ ชอบแนวไหนแนวเพลงนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกแนวป๊อปร็อกเร็กเก้จินตนาการคันทรีนะครับ ก็จะมีให้เราเลือก นะครับ หลายเพลงนะครับ เอามาประกอบ YouTube เราเพราะว่า ครับ ถ้าเราเพลงอื่นมามันจะผิดกฎ YouTube นะครับ อาจจะโดนยก ตกเวทีได้นะครับ ก็มากดเลือกเพลงแถวนี้ครับ เราจะเอาเพลงอะไร นะครับเขาก็จะบอกว่า เพลงนี้คุณใช้กับวิดีโอของคุณได้ตามสบายนะครับ ได้อย่างอิสระนะครับ เราก็กดฟังนะครับ ชอบไหม ครับ ชอบแนวฟังกี้ไหมครับ ครับนี่ครับ พอถ้าเราชอบปุ๊บเราก็กดลูกศรลงนี่ครับ ครับอัปโหลดเลยครับ ครับก็จะอัปโหลดนะครับ นะครับ โหลดเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้เพลงนะครับ ครับแล้วก็หาเรื่อยๆครับ หาในนี้ครับ หาไป จนเพลงที่เราชอบนะครับ แล้วก็ กดโหลดไว้นะครับ อัปโหลดไว้นะครับ เพื่อมาใช้ใน YouTube ช่องเรานะครับ เข้าไปที่ Google Chrome แล้วก็พิมพ์ youtube .com/ audio นะครับ /audio library /music นะครับ ก็ท่านก็จะพบ กับคลังเพลงของ YouTube นะครับ เพื่อนำมาใช้กับช่องของท่านนะครับ จะได้ไม่เป็น ผิดกฎ YouTube นะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือ YouTube Library Music นะครับ ครับก็เลือกเลยท่านจะเลือกเพลงแนวไหนจะมีหมดนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับเอามาฝากเพื่อนๆคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่าน นะครับไปสู่ ยูทูบเบอร์สายข่าวทุกท่านทุกช่องนะครับ หวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะ <laughs> นะครับอากาศมันร้อนนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณที่มาติดตามช่องนายพลดูเลย เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับขอให้ทุกท่าน ดูแลสุขภาพ กินร้อนช้อนกลางล้างมือใส่หน้ากากอนามัย เหมือนเดิมนะครับอย่าเพิ่ง เลิกอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับขอให้ทุกท่าน ประสบแต่โชคดี ในวันวิสาขบูชาทุกท่านนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกช่องนะครับ เป็นยูทูบเบอร์สายขาวไปด้วยกันทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ Thank you everyone.